สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามแลงๆอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะก็สิพามาเบิ่งอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เมนูอาหารแซ่บเนาะเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนลงมือเฮ็ดอยู่เทิงเฮือนพุ่นแหละพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าได้หยังกินแลงมื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องของแซ่บเฮาก็ได้ ได้กินน่องงัวอีกแล้วเนาะคิดว่าเบิดเลยแบบว่า มันมานแต่ว่าเฮาบ่ฮู้หั้นเด้เนาะท้องมันบ่ค่อยออกปานใดจนมันได้จังฮู้ว่ามันมานลูกหั้นนะเอื้อยเพิ่นก็ไปเอามาจากนาพ่อกับแม่เพิ่นก็ต้มไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง มาสั่วน้องงัวมาเนี่ย
ส่วนน้องงัวมาไข่ซามใหญ่เติบเนาะ อันนี้สิเป็นน้ำต้มของมันเองแหละพี่น้องเอ้ย สั่วกินข้าวแลงพอดีมื้อนี้ก็บ่มีแนวกินก็พอดีได้อาหารดีพอดีเนาะ กำลังสิมืดพี่น้องเอ้ยมันก็ค่ำไวยามนี่
กำลังสีมืดเนาะ
ก็เริ่มบ่เห็นหุ่งแล้วเนาะ
หั่นเนื้อ
คราวเดียวเดี๋ยวก็มืดแล้วนี่
ไว้ไว้เนาะ
ไว้ได้คำได้คำแล้วก็ได้
โอ้มันนี่คือจะกินข้าวละลายอยู่
ของแซ่บบ่
อืม ของแซ่บได้ของหมักเลย
ก็บ่มีของกินแล้วก็จับๆเจ็บๆเนาะ
อืม
มีของแซ่บแล้วก็ข้าวบักหลายนั่นคือกินเบิดพี่น้องเอ้ย อาหารดี บัดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมีอีกหรือบ่มันก็เบิ่งบ่ออกเนาะเพราะงัวบางโตบางเทื่อเราเบิ่งบ่ออก
อืม
บางโตก็แบบว่าท้องมันปุ้มก็นมมันเบ่งแต่เหิงก็บ่ได้เทื่อเราก็ฮู้นะ แต่อันนี้เพิ่นว่า
บ่ได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่ได้นี่ค่ะ
บ่ได้ใหญ่เงยธรรมดานมก็ธรรมดาเท่ามันได้อีหลีมันจั่งฮู้นะ บางโตมันก็บ่ฮู้ว่ามันท้องนะเนาะ
มันก็ซ่าใหญ่อะไร
มานบักเทิกอีกแล้วที่งัวแม่ข้อย <laughs>
ยายมันแต่ตัวเถิก
บ่ว่าปีใดนะเพิ่นนะ
ถ้าน้อมให้มันใหญ่นี่ทำรถที่คายนะ
งัวเพิ่นนะตัวน้อยตัวใหญ่นะมันหั้นมีแต่บักเทิก มีแต่แม่โคนมันงัวแม่ <laughs> ปีกายนี่ก็ ปีกายนี่งัวเพิ่นจักได้จักโตตัวแม่ตัวเดียวปีนี้บ่มีตัวแม่เลยงัวเพิ่น มีแต่บักเทิกสามเทิกเลย คู่ปีดอกงัวเพิ่น โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ก็ท่าเบิ่งบัดเพิ่นปรุงเครื่องเพิ่นเนาะ บัดนี้ก็สิมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้องในอันนี้เพิ่นก็สิใส่เกลือแป้งนัวนำเลยตอนเพิ่นต้มเนาะก็ใส่แต่หมกพริกลงไปก่อน กับข้าวคั่วผักหอมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พริกข้าวดัง
อืม
ทำมันได้เบิดจักหน่อยก็บ่ได้กินแหล้ว งัวก็ได้ผักหอมหลายๆพี่น้อง กินข้าวคั่วผสมกับผักหอมอยู่
อันนี้นะคือเราต้มปรุงเครื่องเรียบร้อยนะอันนี้ค่ะ
หอมกุ้มโลด ปรุง
คือว่าเอาผักหอมใส่แล้วแซ่บเลย
ปรุงเรียบร้อย
อืม
ปรุงตั้งแต่ตอนต้ม สีสัน หอมกลิ่นข้าวคั่ว ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ชั้วน้องงัวก็ ว่าตอนต้มแล้วก็ปรุงเครื่องนะเฮามาเฮาก็ใส่เล็กน้อยนะพี่น้อง ตอนละคำละคำว่าผู้ใดบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แต่สำหรับเฮาถือว่าเป็นอาหารแซ่บเลยแหละ เด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องกินข้าวแรงเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าปาลุง
เมนูแซ่บ
มากินข้าวเด้อ
มื้อนี้กินขนมควันบ่แผ่ว
อืม
ขนมควัน
มันถังออกดังเลย
เป็นอะไร บ่ได้รู้สึกหยังควันซื่อ
ควันกุ้ม
เย็นเย็น
ๆเย็นบ่
ไปสวรรค์ให้เด้เขากินให้เด้
เย็นจนมือจนสีแข็ง
เอออะไร
เย็นแล้วกันน้ำหม
คล้ายๆมันเย็นแล้วมันควันเนาะ
เย็นแล้วกันสะพอน ในถ้วยฮะ
มาเด้อพี่น้อง
คือมีแต่น้ำมันแข็งก็แหละ
อะไร
อืม
พอพอพอ
มันตำบักหุ่งนะพี่น้องเอ้ย
อืมอืม อืม
อยาก
ตำบักหุ่งเหิมยามแลง
ของหมักของหมัก ของหมักมันจะมาหัว
ของหมักบ่
อืม
โอ้กระโตก
ว้าวต้องเผ็ดเลย
ก็ต้องงำเนาะ
เดี๋ยวเอาผักโอ้
อืม
ผักบง กับตำบักหุ่งเหิม
พักกับพักปลูกเอง
หุ่งหุ่งกกตัวเอง <laughs> น้องงัวกับน้องงัวตัวเองติ
อ่ะ
ตัวเองเว้ย
ทุกอย่างของตัวเองหมด
ครับ
ยกเว้นเครื่องปรุง
ด้วย คุยเสียง
ผักบ้งเนี่ยกำลังดี
หายไปสองคนมือ
มันเคยรู้จักแฟน
คุณอยากกับเมื่อบ้าน เมื่อบ้านเมื่อใดบ่ได้กินของแซ่บบางหันก็งวดได้ลูกบางนี้ก็งวดได้ลูกอีกแล้วมือเพิ่นเมื่อบ้านบ่ได้กิน ตาแฟนก็ไปหาเห็ดแขวเนาะ ดีมันเห่าเนาะ
จักเดือนเนาะไปเห็นเธอหนึ่งเดือนหนึ่งเหรอ
จนเถื่อวะก็จะมานั่น
ไม่สวย
สี่ห้าปีผู้ใดเผื่อจบแถว
หลายปีผู้ได้เผื่อจบ
เดือนละพันบาท
ตั้งเห็ดถึงปานใดเริ่มเห็ดตั้งแต่ปีกายนี่บ่
อืมว่าหกเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ย
อืม
ไปการพูน
เผื่อสิจบเฮิงใช้เวลาเฮิง
เปลือกมันจะเข้า
หืม
บ่
อืมเผื่อมันเข้าเลยไง
วัยรุ่นอยากสวยอยากงามคือข่อยเนี่ยตำหมักจก
อย่ามันแม่
อืมเอามัน
มันบ่เจ็บกับพ่อ
อืมเจ็บคอ
อืม ให้มันบ่เจ็บบ่ปวดนะแพลว
อยากสวยอยู่ได้หันคันที่เห็ดคือวิทย์ อย่างหนึ่งฉันต้องซื้อกินเลย
แขวห่าง ใหญ่สมัครไทยเลยจ้ะ แต่ยาวมาก
บ่ได้กินดีๆที่หนัง หนังเหมือนกัน ชาติเนาะ น้องแพรวเพิ่น บ่มักกินน่องงัวเนาะ
มันก็กินจะตอนยังว่าไปแล้ว
คนอื่นกินเบิดเพิ่นก็ตะกี้ก็กินอยู่ แต่มื้อนี้แล้วเพิ่นบ่กิน
ถ้าเรากินกันเขากินแต่น้ำถ้าเรากินเขาก็กินแต่น้ำ
หืม เออ
แต่ไม่ดี
กินแต่น้ำมัน
แค่น้
พันกับปุ่นนี่ พักเลย
ไปกลนเอา
ไปรับเนาะ
บ่จากมือซื้อปุ่นพันมีนา
จะนำมันแก่ก่อนนะ เอาให้ได้ กินอาหารดีเนาะมัน
แซ่บแซ่บ
สี่เทื่อนี้บ่หรือห้าเทื่อนี้ ห้าเทื่อแล้ววะ ปีนี้
มันดีชุด จะมาหุบ จะมาหัว
ของของหมักน้องแพรวตำบักหุ่ง ของโปรดเพิ่นละ
กินแล้วก็เลยจาง
โดนๆกินเถอะ
ต้องไปกินเนาะ
แต่ก็เรากินตลอดเกิดจาง
บางคนยังกินคุ้ม
เอาหลับเอาหลับอ่ะ เอาหลับปีนะ
บ่งไปหลังอะไรเนาะคือ
แซ่บน้ำผักบง มันบ่อ่อนเกินไปเนี่ย
มันพอดีพอดี
คืออย่างเขาซื้อมาออกลวกอยู่
อืมต้องเป็นนะ ผักบุ้งเขาละชนิดบ่ เนาะ
เนี่ยเดียวกัน
มันทำขึ้นเป็นยังไง
เดี๋ยวใส่
อันนั้นผัดบ่ได้แตกได้ตึกอีกนะ
เขาใส่ปุ๋ย
ลำยาวขึ้นอย่างเดียว
อันนี้บริษัทพูดแล้วป่ะ
อันผัดแตกก็เลยเด็ดแตกอินแตก
เจอปูยาย
เออ
บ่เป็นตะกิน
อันนี้บริษัทพูดป่ะ
อ๋อ
บ่
นี่
ธรรมชาติ
ถ้าแต่ขี้ง่วน
อืม บง นี่
กระบง
อืม
เฮ้ย
ผักธรรมชาติ ผักบ่มีสารเคมีมันต้องมีบ้ง
ยำแตกปกเลย
ยำมันเจอเลย
อ้ายเผ็ดแล้วบัดนี้
กินยังเผ็ด
เอามาหุง
นี่นะ
มันมีไปตักอันจากคน
ตั้งยัง
ตักอัน
อยู่อยู่
คงแซ่บมากินน้ำหลัง
ยำพะไหลมันกึดกึด แซ่บ
อืมเฮ้ย
ชม
ไม่ยัง
อ้าว
มันอยู่ใกล้บางนาวได้กันไม่ชม
วิ่งห้าหกมื้อเนี่ยก็มีแต่กินสิ้นแล้วบัดเนี่ยมีแต่ดอง
ไปยัง
ดองบ่ได้ฮอดห้าหกมื้อซำใด อีก สี่มื้อมื้อที่สี่แม่นรอด
มือจะคำเลย
สาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ย
วันอาทิตย์นี่
ดองดองบุญ
อื้อหือ
บ่แม่นพร้อมกันบ่จ้ะเนาะ
บนอย่างสิบคำเนาะ
อืม อีกบ่กี่มื้อก็มีงานดองงานดองวิทย์แล้วก็งานบุญต่ออีก
อืม บุญอ่ะ
บุญของเขา
ไม่มีบ้าง
มีหยัง
มีบ่คือของเล่นนะ
จ้า
มาพาเดอร์
มันมีละ
พี่กายนี่มีที่สไลเดอร์ ตรงนี้ดิ
เอามาหาลง
อืม
ว่ามีแต่ ห่านขายกะกะ
ร้านทองกิน
ก็คล้ายๆถั่วไปคือเก่าอะ
ตอนนี้ก็กินเริ่มอิ่มแล้วเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำนี้ก่อนเด้
เผ็ด
อ้าวจ้ะ
อทั้งเพชรทั้งยังพี่น้องเอ้ย
คือหาคือหาพี่น้อง
พอๆกันคลิปหน้าเลยเนาะ
สีมือข่อยมันต้องเผ็ด
ลึกเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่
สบายดี
สบายด
น้อง
ี